ว่าเนาะ นะครับอ่ะฉะนั้นบัดนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ถือว่าอ่าผู้ข้าจะเอาหลายกับบ่ได้เนาะนะครับนี่แหละเพิ่นจังว่าคนเฮานะครับน้ำตรงเพิงเลือเสือตกเพิงปลาคืออย่างหมู่เฮาจังจีก็ต้องเพิงปูเบิงยาเบิงพ่อเบิงแม่เนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่าสิ่งใดที่มันบ่ดีสิ่งใดที่มันบ่ควรขอเพิงบารมีปู่ย่าของเฮาแล้วปัดไปออกนี้ไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับลูกเต้าหลานจึงย้อนว่ามีความเสื่อมื้อนี้ก็จึงได้เฮ็ดนำทำตามเบิดทุกสิ่งทุกส่วนเนาะครับเนาะนะครับอ่าฉะนั้นคือพ่อคือแม่เฮานี่ก็อ่าหรือเฮายกเสเก่าเท่าเสหัวเอาไว้อยู่แล้วเนาะครับเพราะว่าคนเฮาต่อไปนี่มันก็บ่แน่บ่นอนจังไดจังว่าจังสั่นเนื่องจากว่า สังขารของคนเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่าสังขารของคนมันบ่แน่บ่นอนนับมือเกิดแก่เจ็บตายเด้จังไดจังว่าจังสั่นนี่ล่ะคนเฮาเพราะว่ามันหมุนคือกับลูกกิ่งวนวิ่งบ่เศร้าแล้วเป็นจังว่าสามสิบเขานี่ทนทุกข์กใจสี่สิบไปคนเฮาเศร้าสมในเนื้อห้าสิบปีเพื่อหน้าสังขารปัดเป่าหุยลุยมาถึงวางเขาไก่เจ้า กะย้อน ยาน โอ้ย คุณแม่เอ๋ยหูกระหนวกอีกซ้ำสู้สวยกายาตากะเสียพ่อตาแม่นบอกคือยังหน่อยสังขารามันแก่หน่อยปัจจัยยังบ่ตั้งเตียงนับมือคอยนับมือเกียงนับมือยังมือคอย คอยตาแต่สิเมือง ปันว่าหนังแลเนื้อเป็นกระดูกเลยเอ็นล้วนแต่เป็นของเขาเนาเพไตซ้ำปันว่าบทน้ำเกี้ยวบุญกำน้ำปูกแม่นสุขสั่งสอนยังถือก่อนแม่นแล่นอามแม่ใจเอ้ย โอ้ยน้อยโอ้ยละนาม แล้วเป็นจังว่าคนเกิดมามีเฒ่ามีตายมีแก่ มันบ่แน่บ่นอนเกิดมาแน่นับแต่มือสิจันจอเด้อลงสั่งกะบ่ปันคุณย่าเอ๋ยคิดไปเห็นทุกด้านแต่เขานุ่มจุ่มจีบแต่ก่อนมีความสุขถูกใจบ่เคยพอคุณพ่อเอ๋ยเดี๋ยวเดี๋ยวตาสวแขนขากะลาอ่อนแหงคิดเวลาถึงสู่กะบ่ไหวคำโบราณเปิ้นบอกไว้ให้เข้าวัดจำศีลเด้อแม่เด้อคำโบราณเปิ้นบอกไว้ให้เข้าวัดจำศีลเด้อแม่เด้อกินหรือนอนนี่เจ้าถือของพระผู้ตรงสอนไว้ถือเวียในศีลหาตัวปาดนา อย่าได้ ปล่อย ทานทะเลกตาน้อยบุญสิคำดอกเหลื่อมงำให้เข้าวัดจำศีลเด้อพอเด้ออย่าเมากินตั้งแต่เราเป่าน้ำแต่ดอกหูปูให้หูจักปัดหน้าบ่แม่นปากกองน้ำปลาโตนี่ปลานิ่นไปอินแต่งผู้ตรงแบ่งไว้ให้เอาได้ดอกดึกกินให้เข้าวัดจำศีลเดิดนั่งเด้อให้เจ้าถือของเขาบทล้านเฮาท่านเก่าสิจองที่เป็นสาวหน่อยก็มีลูกน้อยมันลดจอม แม่นหมอมา สาทาง โอ้ยโนโอ้ยนานา ลานาม อาฉะนั้นนะครับ สร้างหยังกบตสร้างนามทำบุญขั้นคุณหยังกบตคุณพ่อคุณแม่เป็นจังหวะเนาะนะครับการสร้างนามทำบุญในบาปเป็นทุนบุญเป็นกำไรเป็นจังหวะเนาะนะครับพี่น้องท่านลงไปบอนใดก็ได้โลดแต่เขามีจิตใจท่านไปก็ได้โลดเป็นจังหวะเนาะนะครับอาฉะนั้นมือนี้นะครับถือว่าผู้ข้าได้มาล่ำสลองให้กับปู่กับย่าเด้อปู่สุโธย่าปทุมมานะครับมือนี้นะครับถือว่าได้มารวมในการในงานมือนี้ขอให้ผู้ข้าอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอให้โยโย่เยงเยงขอให้พี่น้องผู้ทรงเกียรติทุกท่านที่มานั่งเป็นประมุขประธานมื้อนี้ก็จงมีแต่ความสุขความเจริญนำกันเนาะเอาผู้ขาเอาบ่หลายได้ครับเพราะว่า เวลาจันโจมอก็มาเดินทางไกลเนาะนะครับ
แม่น
เอาเดินก่อนนี่จักหน่อยนะครับแล้วก็ไว้หาหม่องลงนะนะครับกัดเดล่าพ่อล่าแม่ล่าพี่ล่าน้องไปเนาะนะครับ เมื่อนี้อีหลาบ่ได้เอาแค้นมาเมื่อนี้ก็ฟ้อนเอาก็ได้ดอกเนาะ
ฟ้อนฟ้อนเอาก็ได้
เออฟ้อนเอาก็ได้ดอกบ่ยากดอก
เออบ่ยากดอกเออ
อ่า ลำปากเป้าก็ได้เออลำปากเป้าก็ได้บ่ยากหมอลำลำได้เบิดทุกอย่างครับพี่น้องครับ
เออเป็นหยัง
แม่นบาดอนาง แม่นบาดอนางกระตกบทก่อนนาก่อนมากับลำบวกเจ้าต่อไว้กะพอให้เปิ้นฟังโสได้ตั้งกะมาแข่งลำสิงโสได้ตั้งกะมาแข่งลำสิงเป็นนักเลงทั้งลำบ่ตามไปพอดีเอาตีนอนางลำกันจึงเป็นยักษ์เลงใหญ่แล้วสิไปย่านเหตุยังหมอแค้นจังเสียงแค้นเหตุแน่สิพาบ่อดีแล้วเต้นใจลำลำวงลาประสงค์อาเจ้า ลำวงลาประสงค์อาเจ้าคอยที่อยากในเจ้านั้นมาเป็นแฟนดังดังไปของเจ้านั้นนายาสู่แพงลายหน้าต่อได้ลาคามต่อได้คอยกะสิซื้อต่อได้คอยกะสิซื้อว่าแต่คอยได้ หอกกะมุมสมจริงลาผู้หญิงเดียวนี้ไว้ตั้งแต่กี่คอยกะบ่มาเห็นมันเป็นลาผู้สาวแต่หน้าไปหาผัวอเมริกาดอลลาร์เขามีราคา ไปหาพี่กวมพี่แกงไปหาพี่กวมพี่แกงจังแม่นเปิดมีแห้งนอผู้สาวเรา เอาตีนอนาลำกันเก่งเอาตีน้องดังลำกันเก่งเป็นยักษ์เลี้ยงใหญ่แล้วมากันเข้าใส่กันใส่กันมาขันท่าใส่กันโอ้ยสีหน้านวลแกนมวนลงก่อนเท่านี้ ครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องครับว่าได้ตบมืองวดสีมาในถือรางวัลที่หนึ่งทุกท่านก็แล้วกันครับผม
ให้เดี๋ยวให้ตบแล้วก้นแน่สนะ
นะครับ อ่ะ
นั่น
ครับสำหรับผมนะครับสมพ่อน้อยก็จะได้เดินทางนะครับจังหวัดอุดรเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็สิบริยูน้ำพี่น้องดนนะครับเพราะว่างานเที่ยวนี้มีแต่งานไกลๆครับพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นสระบุรีนะครับสุพรรณนะครับอุดรแล้วก็ จังหวัดเลยนะครับขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับมีแต่เดินทางสายไกลนะครับกศิลาพี่ล่าน้องครับสิบนิ้วยกใส่เก้าเท่าเสวาเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับอ่าคุณพี่คุณน้องเมื่อตุกูตุงอนละกาคุณอาจารย์ครับผมนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บก็จะได้ความไข่ก็จะมีสุขีสู้ขังจะตั้งมีใส่ทุกคนสมพรในปรารถนาครับขอกราบแถบเท้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ